I believe the children are future. Teach them well, let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. Everybody's searching for a hero. People need someone to look up to. I never found anyone who fulfilled my needs. A lonely place to be. And so I learned to depend on me. I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. I believe the children are future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live I believe no matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. And if by chance that special place that you've been dreaming of leads you to a lonely place, find your strength in love.
V7 น้องปั๋มครับ เสียงปรบมือควรจะเป็นของสุภาพสตรีท่านนี้ด้วยครับคุณแม่ของน้องปั๋มครับ ครับ พิสูจน์ได้เลยนะครับว่าความรักจากคุณแม่และความทุ่มเทการสนับสนุนและการส่งเสริมทำให้ลูกๆนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างดีที่สุดนะครับขอขอบคุณคุณแม่ของน้องปั๋มมากครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ครับ ฟังคอมเมนต์ครับเชิญครูตาลครับ
สวัสดีค่ะน้องปั๋มแล้วก็สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
คือการ ที่เด็กคนหนึ่งจะร้องเพลงได้ขนาดนี้ค่ะ นอกจากจะเป็นความสามารถแล้วจริงๆเลยนะคะ หลังจากประสบการณ์การสอนมาเยอะตบมือให้คุณแม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ในการที่จะต้องรับส่งหรือว่า ฝึกฝนให้เด็กคนหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พยายามจะหาคอมเมนต์ที่เป็นข้อติแต่ยังหาไม่ได้ค่ะปั๋ม
ขอบคุณค่ะ
ดีมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับปั๋มครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็น วีคที่ดีมากเลยนะครับ ของหลายๆคนรวมทั้งปั๋มด้วยนะครับ เป็น พี่ว่าเป็นเพลงที่ได้โชว์พลังเราเลือกเพลงดีนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะร้องได้ด้วยนี่เป็นสิ่งที่ดีมาก ถึงแม้ว่าตอนท้ายมันก็ยังมีบ้างนะครับที่จะต้องดันให้ถึงขึ้นมา ถ้าฟังในลักษณะของคนฟังธรรมดาเนี่ยพี่ว่ามันสุดยอดจริง ๆ เลย ถ้ามาฟังกันแบบจับผิดแบบพี่เนี่ยก็มีนิดหน่อยนะครับ หนึ่งอยากให้ระวังนิดนึงนะครับ สำหรับการเลือกเพลงของเราเนี่ยบางครั้งพี่ว่าเราเป็นเด็กอายุ 15 เราเลือกเพลงเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ รุ่นใหญ่ อารมณ์ใหญ่ อารมณ์ต้องมีผ่านอะไรมาเยอะ เพราะฉะนั้นอย่างเพลงนี้ในท่อนฮุกอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบถ่ายทอดเต็ม 100% เท่าไหร่นักนะเพราะว่ามันต้องเป็นความแบบภาคภูมิใจอย่างมากเลยนะ
Check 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 check
ครับแต่ว่า ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วล่ะนะฮะทีนี้ในส่วนของ
Check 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 ยังไม่มา
เรื่องของวันนี้ที่พี่อยากพูดทั้งหมดเลยก็คือว่าเราทำได้ดีกันทุกคนเพราะว่าเราได้เพลงที่เราชอบอยากให้เก็บตรงนี้ไว้ใช้ในสัปดาห์ที่เจอเพลงโจทย์ด้วยนะครับโชคดีครับปั๋ม
พี่ปังครับ
สวัสดีครับน้องปั๋ม คุณผู้ชมครับ ผมว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ดีที่สุดในคืนนี้นะครับ พี่ชอบมาก ตอนที่ใช้เทคนิคการร้องนะครับเป็นลมเดียวนะครับยาวๆแล้วก็ลากไปถึงอีกประโยคหนึ่งไม่เพี้ยนเลยแล้วก็ฟังเพราะมากถือเป็นเทคนิคชั้นสูงนะครับอาจจะมาจากครูแกร็บก็ได้ลักษณะครับผม ก็ขอให้เก็บอารมณ์อย่างที่พี่ไก่บอกของวันนี้ไว้นะครับทุกๆคนเลยนะครับความรู้สึกแบบนี้อารมณ์แบบนี้วิธีการถ่ายทอดแบบนี้แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จครับขอให้โชคดีทุกคนเลยครับ
เชียร์น้องปั๋มโหวต V7 ครับ